โอเคไหม
บีต้องมาอยู่ตรงเนี้ย โอเค มาลองดูกันนะคะ ปีละครั้ง7 ดอกนะก็
โอ้ เออ เออ
เอ้ยเดี๋ยวก็
โอเค โอ้ โอเคเอพีทมายัง
มาแล้ว เอ้ย
เออ ขว้างใส่ตุ๊กตาผีเลยเสียบหัว เออ <laughs> เอาสองตัวเอาสีอะไร
Which color ฟ้าปะแดง
แต่
ฮะ
แล้วแต่
Red
จริงๆแล้ว จริงๆแล้วบีอะเอาแค่7ช็อตก็ได้แล้วนะ
ใช่
เมื่อกี้เอา15ช็อตไงเผื่อ
โอเค เดี๋ยวมาใหม่นะคะ เพราะมันก็ได้อยู่แล้ว